My life be like, ooh, ah, yeah. My life be like, ooh, ah, ooh, ah, yeah. Yeah. My life be like.
ไปไหนกันเนี่ย
หวานแห
วันนี้เราจะไปหวานแห่กันนะครับ ฝีมือมาวิน
ผมแรก
เดี๋ยวรู้เรื่อง
เย้ ไม่กลางปลายังไม่มาเลย
โอ้
หัน
เดี๋ยวรู้เรื่อง เดี๋ยวรู้เรื่อง ไหนเอามาดูซิ
เป้า ไม่มีดิ้นเลยอะ
เอาลุ้นลุ้น
มีตัวนึงอะตะกี้อะ
ก็เหมือน
อ้าว มีแต่กิ่งไม้
ว่าแล้วโอ้แล้วปลาไปไหนอะ
โอ้ มันติดสวะ
ปลาไปตรงนี้แหละ
เนี่ย ตั้งท่าดีๆก่อนเด้อ
แม่ตรงนั้นหนูลงไปได้
โอเค
เต็มสระ
เออ เอาได้ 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 เดี๋ยวยกโชว์หน่อยสิ ยกโชว์หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เป็นไรตัวนั้น
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมาใกล้ๆ
แม่มันมีปลาอ่อนด้วยอ่ะ
เอาได้หมุนหน่อย หมุนหน่อย
ปลาเด็กไง
โอเค โอเค
ตัวนี้มิดหัวยื่นมือเลยนะ
ก็แต่เด็กหรอกแต่หวังลงไป
เนี่ยกำลังกรอบเลยแหละ
กับพี่ไปทางไหนก็ไม่รู้เอาไม่ทันหรอกนะ
กั้งกินได้หมด ทั้งหัวทั้งตัว เวียงได้เลย
เจ๋งเลย
ได้แค่นั้นแหละ โอ้ ไอแดง ไอแดง ทั้งนั้นเลย
ไปเขย่ามันหน่อย
โอ้อย่างงี้ก็น่า
เขย่ามันหน่อย
เอาให้ดองมา โคมนี้กลับบ้าน พอ
ล้างมันหน่อย
อือหือ
ไข่ปลานี่หว่า ดูเนี่ยดูน้ำอ่ะ ลง